คาสึ Last Boss ของโจโจ้ภาค สอง เนี่ย ถ้าคนนึกถึงเขาจะมีอะไรบ้างนะ ก็เป็นบุรุษเสาหิน เป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิต มีมีมหัวเราะ เอาขาลิซ่าลิซ่ามาสไลด์แบบนี้ แล้วก็เลิกคิดนะกลางอวกาศอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็น Last Boss ที่ไม่ค่อยมีเสน่ห์อะไรมากนัก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่คนไม่ค่อยนึกถึงเขามากนัก ก็คือการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของคาสนี่แหละ ที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ดูน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งคุณสมบัติผู้นำที่เขามีนะฮะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าให้พูดเนี่ยอาจจะมีแค่ข้อเดียว แต่แค่ข้อเดียวนี่แหละ ก็มากพอที่ทำให้เขาเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเลย โดยคุณสมบัติที่ว่าก็คือคาสนั้นน่ะสามารถสร้างความปลอดภัยเชิงจิตวิทยา หรือภาษาอังกฤษก็คือ psychological safety ให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ค่อนข้างดีเลย ความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาคืออะไร ย่อๆก็คือดรเอมี่เอ็ดมอนสันนะฮะนักวิชาการชาวอเมริกันในด้านความเป็นผู้นำเนี่ยเธอนำเสนอแนวคิดนี้โดยบอกว่าการให้สมาชิกในบริษัทหรือในทีมทุกคนเนี่ยเคารพในบรรทัดฐานเดียวกัน มีความเชื่อร่วมกัน สามารถเสนอแนวคิดต่างๆได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าโง่ ถูกมองว่าไม่สำคัญหรือถูกเหยียด รู้สึกปลอดภัยสบายใจ จะช่วยให้สร้างความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาให้กับคนในทีมได้ แล้วมันดียังไงอะเหรอ ก็พอคนในทีมมีความรู้สึกปลอดภัยเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกอิสระ แล้วก็แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา โดยไม่ต้องกังวล reaction จากคนอื่น แล้วก็จะทำให้คนในทีมเนี่ยกล้าทำสิ่งต่างๆมากขึ้น มีความครีเอทีฟสูงขึ้น แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็อยากจะรับผิดชอบมากขึ้นด้วย ซึ่งถ้าไอความรู้สึกปลอดภัยนี้ต่ำเนี่ยนะ อาจจะส่งผลให้คนในทีมเนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องงาน อารมณ์แบบทำไปวันๆน่ะความรับผิดชอบต่ำลง เพราะงั้นหลักการเนี้ยก็เป็นสิ่งที่องค์กรหลายๆที่เอาไปประยุกต์ใช้เช่นกันทีนี้สำหรับองค์กรของบุรุษเสาหินที่มีคาสเป็นหัวหน้าใหญ่สุดนะครับ แค่เปิดมาเนี่ยเขาก็แสดงจุดนี้ให้เราเห็นกันแล้ว ในฉากที่คาสเนี่ยตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล สองพัน ปี กับวามูและก็เอซิดิส คาสนั้นน่ะบังเอิญเดินเข้าไปในเงาของวามูทำให้เขาโดนวามูโจมตีใส่ เพราะวามูเนี่ยไม่ชอบให้ใครเข้ามาในเงาของตัวเอง แล้วก็ทำให้วามูเนี่ยก้มหัวขอโทษ ซึ่งถ้าเกิดลองนึกภาพว่าเป็นหัวหน้าทั่วไปหรือเอาแค่เราๆก็ได้เนี่ย ถ้าอยู่ดีๆโดนอัดใส่แบบนั้นน่ะก็คงจะตะโกนด่าไปแล้วว่าทำอะไรของมึงเนี่ยอย่ามาตลกนะเว้ย แล้วก็อาจจะเตะคืนใส่ แต่กลับกลายเป็นว่าคาสบอกว่าเขาไม่มีความจำเป็นต้องลงโทษวามูกลับกันเนี่ยด้วยความสามารถและก็จิตวิญญาณของการต่อสู้แบบนี้ของวามูนี่แหละที่ทำให้คาสไว้ใจวามูมากขึ้น เรียกว่าทั้งเข้าใจและก็ให้อภัยกับความเป็นตัวของตัวเองของวามู แถมแทนที่จะบอกว่าฉันยกโทษให้ แต่คาสกลับพูดว่าเขาขอโทษมันเป็นความผิดของเขาเองที่เดินเข้าไปในเงาของวามู เรียกว่าคาสเนี่ยไม่ใช่มนุษย์แท้ๆแต่กลับมีความเป็นมนุษย์กว่าเราๆเนี่ยเกือบร้อยเท่าได้เลยทีเดียวและพอมีหัวหน้าแบบนี้นี่แหละลูกน้องเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยาสูงมากขึ้น คือจะบอกว่าไอ้หลักการความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาเนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัทอย่าง Google นะฮะก็เอาไปใช้เหมือนกันนะ แต่คาซามะเนี่ยนำหน้า Google มาร่วมพันปีแล้ว เรียกว่าล้ำหน้าสุดๆไปเลย แต่ถึงยังไง Google ก็สุดยอดที่สุดอยู่แล้ว ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ อย่าทำอะไรที่ผมเลยนะครับทีนี้นะฮะไอการสร้างความปลอดภัยทางจิตวิทยาให้ลูกน้องเนี่ยหัวหน้าหลายๆคนน่ะชอบเข้าใจผิดว่าอ๋อก็แค่ชมลูกน้องเยอะๆก็พอแล้วลูกน้องเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำงานไงแต่จริงๆแล้วถ้าแค่ชมอย่างเดียวเนี่ยลูกน้องก็จะรู้สึกสบายอบอุ่นก็จริงนะแต่ก็จะไม่ค่อยมี productivity แล้วก็จะบรรลุเป้าหมายได้ยากซึ่งไอความปลอดภัยทางจิตวิทยาเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้รู้สึกทั้งปลอดภัย แล้วก็ทำให้ลูกน้องเนี่ยอยากจะแสดงความรับผิดชอบออกมาเยอะด้วย หลักการก็มี สอง อย่างใหญ่ๆ ก็คือกำหนดนโยบายหรือมาตรฐานของงานหรือทีมให้ชัดเจน อารมณ์แบบบอกคนในทีมให้ชัดเจนไปเลยว่าเป้าหมายคืออะไร แล้วก็ต้องมีมาตรฐานด้วยนะ ไม่ใช่แบบวันนี้อย่างหนึ่งพรุ่งนี้อย่างหนึ่งเอาโปรแกรมเมอร์ไปทำ ไอ ที support เอาบัญชีไปชงกาแฟให้ทำงานมั่วซั่วไปหมด blah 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 เอาเป็นว่าทุกคนน่าจะเคยเจอแหละจะมากจะน้อย แล้วพอคนในทีมเนี่ยรู้สึกว่าองค์กรแล้วก็งานอ่ะมีมาตรฐานสูง มีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขาก็จะรู้สึกอยากทำงานให้ออกมาดีตามมาตรฐานที่มี และอีกอย่างนะฮะก็คือมีการให้อิสระกับคนในทีม อันนี้ก็ตรงๆแหละ ก็คือให้อิสระพวกเขาว่าจะทำในลักษณะไหนก็ได้ ไม่ได้ fix อะไรมากมาย ขอให้ได้ผลลัพธ์ก็พอ ก็จะสามารถช่วยเพิ่ม productivity ให้กับองค์กรได้ แต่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 เราก็ต้องมีการกำหนดความอิสระไว้ด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติเราบอกพนักงานทุกคนว่าให้ปีนเขาขึ้นมาเจอกันที่ยอด คนที่เป็นพนักงานระดับกลางหรือเก่งๆเนี่ย ระหว่างปีนเขาเนี่ยเขาก็อาจจะเพลิดเพลินชมทิวทัศน์รอบๆได้อย่างชิลๆ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะประดิษฐ์อุปกรณ์ทุ่นแรงมาเองด้วย ซึ่งคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดคุณไปบอกเขาหมดเลยว่าจะต้องทำยังไงถึงจะขึ้นมาได้อะเขาก็จะรู้สึกสูญเสียอิสระและก็แรงจูงใจไป ในทางกลับกันถ้าเกิดเป็นพนักงานใหม่ คนที่ไม่เคยปีนเขาไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะ ถ้าอยู่ๆไปบอกว่ามาเจอกันที่ยอดนะทำอะไรก็ได้เลยตามอิสระ พวกพนักงานใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะเครียดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้หัวหน้าก็ควรจะต้องแจกแจงแนวทาง how to know how ต่างๆให้เขาด้วย และทีนี้เราลองมาดูคาสซามะกันบ้างว่าเป็นยังไงนะฮะ เป้าหมายสูงสุดของคาสนะครับก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เป็นสุดยอดของสุดยอดสิ่งมีชีวิต ซึ่งการจะบรรลุเป้าหมายนี้ได้เนี่ยก็คือต้องได้รับศิลาแดงเอจามาไว้ให้ได้ ก็แปลว่าคาสนั้นน่ะกำหนดเป้าหมายให้อีก สองคนอย่างชัดเจนแล้วว่าต้องทำอะไร แต่ก็ให้อิสระไม่ได้บังคับว่าต้องใช้วิธีแบบนั้นวิธีแบบนี้ ไม่มีแบบเฮ้ยถ้าเกิดเจอแล้วมาเรียกฉันนะฉันจะไปจัดการเองอะไรงั้น ก็คือปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยลุยเอง ก็จะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ และก็รู้วิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ซึ่งถ้าเกิดลองดูเพื่อนร่วมทีมของคาสแต่ละคนนะครับ คนแรกอย่างเอซิดิสนั้นน่ะจะเห็นว่าเขาเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรือในการจะรีบหาศิลาแดงมาให้ไวที่สุด ก็เลยทำให้เอซิดิสเนี่ยบุกไปถึงเกาะที่พวกโจเซฟฝึกฝนด้วยตัวคนเดียวก่อนเวลา และถึงสุดท้ายเอซิดิสเนี่ยจะพ่ายแพ้ต่อโจเซฟ แต่เราก็เห็นได้ถึงความพยายามของเอซิดิสที่ถึงแม้จะเหลือแค่สมองอ่ะแต่เขาก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเอาศิลาแดงมาให้ได้ ส่วนลูกน้องอีกคนอย่างวามู วามูเนี่ยก็เป็นคนที่มีหัวใจนักรบ ถึงจะอยู่ฝั่งศัตรู แต่ก็มีบุคลิกคล้ายๆโกคูอยู่ส่วนหนึ่งนะ ก็คือตรงที่อยากจะเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างภาคภูมิใจ จึงทำให้เขาเนี่ยปฏิบัติกับคนที่มองว่าเขามีคุณค่าพอด้วยความเคารพ ถึงแม้จะเป็นศัตรูก็ตาม ซึ่งถ้าเกิดว่ากันตามตรงเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคาสเนี่ยนะเราอาจจะไม่ชอบลูกน้องแบบนี้ก็ได้นะ ที่อารมณ์แบบจะทำอะไรก็ต้องให้ดูมีคุณค่าดูมีความสง่าผ่าเผยต้องเท่ไว้ก่อน ก็เลยดูไม่ได้เหมือนกระตือรือร้นจะไปหาศิลาแดงแบบเอซิดิสมากนัก อารมณ์แบบแนวอยู่เฉยๆแล้วรอพวกโจโจ้มาบุกมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคาสอ่ะก็เคารพในความตั้งใจของวามู แล้วก็มอบหมายงานให้เขาตราบใดที่ไม่หลงทางหรือเบี่ยงเบน ขอแค่ให้ได้ศิลาแดงที่เป็นผลลัพธ์มาก็พอแล้ว ก็คือคาสเนี่ยไม่ได้ไปกำหนดวิธีการอะไรให้อิสระกับทั้งสองคนอย่างเต็มที่เคารพความเป็นเอกเทศ เพราะเขารู้ดีว่าสองคนนี้เป็นบุคลากรชั้นเลิศที่ไม่ใช่เด็กใหม่ต้องไปสอนหรือบังคับอะไร ตอนที่ชัดๆอีกตอนหนึ่งเลยก็คือตอนที่โจเซฟเนี่ยสู้กับวามูครั้งแรกเลยนะฮะตอนนั้นน่ะวามูเอซิดิสเนี่ยเหนือกว่าโจเซฟมากแต่วามูที่เป็นคนที่เคารพศัตรูเนี่ยเขาก็ตอบสนองต่อคำพูดของโจเซฟที่ว่าฉันจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มาเอาชนะให้ได้อีกเดือนหนึ่งวามูเนี่ยก็เลยฝังแหวนเข้าไปในหัวใจของโจเซฟและเอซิดิสเนี่ยก็ตะโกนถามคาสว่าจะมาร่วมด้วยไหมคาสที่มีการตั้งเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยก็คงไม่มีทางจะมาใช้วิธีที่อ้อมค้อมจนสิ้นเปลืองเวลาแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ลูกน้องจะมีรสนิยมที่แตกต่างจากตัวเองแต่เขาก็เข้าใจก็นะเพราะนานๆทีเนี่ยจะเจอคนที่มาพอฟัดพอเหวี่ยงได้ก็เลยไม่ได้ห้ามปล่อยให้ทั้งสองคนเนี่ยทำอะไรที่อยากจะทำแต่ก็กำชับวามูและก็เอซิดิสว่าเป้าหมายขององค์กรเราก็คือศิลาแดงเท่านั้นเรียกว่าคาสเนี่ยมีความสม่ำเสมอในแง่การให้อิสระและก็ให้ความเคารพต่อผู้ใต้บังคับบัญชามากแต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็ไม่ใช่ว่าจะให้อิสระทุกอย่างมากเกินไปอย่างเช่นฉากที่โจเซฟลิซ่าคูณสองเนี่ยมาบุกถึงห้องแล้วแต่ในห้องนั้นเนี่ยก็มีแวมไพร์ร่วมร้อยกว่าตัวจึงทำให้พวกคาสเนี่ยเป็นต่อโจเซฟอย่างมากเรียกว่าถ้าเกิดรุมแป๊บเดียวเนี่ยก็คงเอาศิลาแดงมาได้แต่ในระหว่างนั้นนะวามูก็ขอคาสว่าเขาสัญญาแล้วว่าจะสู้กับโจเซฟที่โรมขอวามูผู้นี้เป็นคนจัดการด้วยตัวเองเหอะคาสนะฮะที่โดยปกติเนี่ยจะยอมรับความต้องการของลูกน้องมากแต่คราวนี้เขากลับบอกว่าไม่ได้อย่าลืมสิว่าเป้าหมายของเราก็คือการเอาศิลาแดงมาให้ได้พูดอีกอย่างก็คือสำหรับคาสเนี่ยตราบใดที่ไม่ได้เบี่ยงเบนไปจากนโยบายขององค์กรมากเกินไปเขาเนี่ยก็จะให้อิสระกับลูกน้องแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องมีทัศนคติที่แน่วแน่ที่จะไม่ยอมให้ลูกน้องทำอะไรได้ทุกอย่างนอกเหนือจากเป้าหมายขององค์กรมากเกินไปด้วยก็คือฉากนี้คาสแสดงให้วามูเห็นด้วยว่ามาตรฐานหรือนโยบายขององค์กรเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองเอาจริงๆเคสนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะมีหัวหน้าบางคนเนี่ยที่ปล่อยให้วามูทำที่เขาอยากจะทำเหมือนกันนะเพราะวามูเนี่ยก็เป็นลูกน้องชั้นเลิศก็ปล่อยให้เขาทำตามที่ต้องการก็ได้ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่จริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือหัวหน้าเนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานหรือการจัดการหรือการตัดสินใจที่สม่ำเสมอก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันนะฮะไม่งั้นแบบวันนี้ทำแบบนี้โอเคพอพรุ่งนี้ทำแบบเดียวกันไม่โอเคซะงั้นคราวนี้ลูกน้องก็จะไม่ชัวร์แล้วว่าเฮ้ยแล้วต่อไปจะยังไงดีวะเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองละก็จะมาถามหัวหน้าทุกครั้งทีนี้ก็จะลดความอิสระแล้วก็เพิ่มความกลัวให้ลูกน้องเข้าไปอีกและทีนี้พอคุณเป็นหัวหน้าที่มีความสม่ำเสมอให้อิสระแต่ก็มีมาตรฐานลูกน้องเนี่ยก็จะเคารพคุณไปโดยปริยายเพราะพวกเขาเนี่ยมีความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาแล้วอย่างที่เราเห็นว่าวามูเนี่ยก็ตั้งใจทำงานของเขาอย่างเต็มที่ก็คือต่อสู้กับโจเซฟนี่แหละอย่างแข็งขันอัดฉีดความสามารถของตัวเองอย่างหนักหน่วงถึงขนาดดับตาตัวเองเพื่อสู้เลยก็ทำถึงจะพ่ายแพ้ให้โจเซฟเนี่ยแต่วามูเนี่ยก็อยู่เคียงข้างคาสจนจบแล้วก็สู้กับโจเซฟจนบาดเจ็บได้ระดับหนึ่งเลยซึ่งการที่วามูพัฒนาตัวเองจนสู้ได้ดีขนาดนี้เนี่ยก็เพราะเขาได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างโจเซฟจึงทำให้วามูเนี่ยมีแรงจูงใจสูงซึ่งถ้าเกิดเทียบในโลกจริงเนี่ยนะก็อารมณ์เหมือนเราให้ลูกน้องเนี่ยได้เจองานยากๆไปเจอลูกค้าอะไรเงี้ยก็จะทำให้ลูกน้องเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเติบโตขึ้นซึ่งเบื้องหลังที่วามูเติบโตแบบนี้นะฮะคาสเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันนะครับเพราะคาสเนี่ยก็เป็นคนที่มอบสภาพแวดล้อมแบบนั้นให้กับวามู ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าหัวหน้าเนี่ยจะทำให้ลูกน้องเติบโตขึ้นแต่เอาจริงๆนะหัวหน้าเนี่ยมีอิทธิพลเพียงเล็กน้อยมากนะในแง่การพัฒนาบุคลากรเพราะก็คงไม่มีหัวหน้าคนไหนที่จะไปมีอิทธิพลกับลูกน้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดทุกวันแต่ไอ้เล็กน้อยนั่นแหละที่มีความสำคัญมากถ้าตราบใดที่หัวหน้าเนี่ยให้ลูกน้องเติบโตด้วยตัวเองได้มีส่วนร่วมต่างๆจนสร้างความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาให้พวกเขาได้เนี่ยการเติบโตของคนคนนั้นน่ะจะแตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงได้เลยและเอาจริงๆนะฮะถึงจะพูดมาตั้งแต่ต้นว่าคาสเนี่ยเป็นหัวหน้าที่เหมือนคอยสั่งการแต่เอาจริงๆเนี่ยคาสก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าบอสอะไรขนาดนั้นนะอย่างเอซิดิสเนี่ยเป็นระดับเพื่อนเลยด้วยซ้ำมีแค่วามูเท่านั้นที่ฟังคำสั่งของคาสอย่างหนักแน่นซึ่งถ้าเกิดเราดูตอนที่วามูตายนะครับคาสนั้นยกกำปั้นขึ้นมาครู่หนึ่งราวกับระบายความคับข้องใจออกมาก็มีความเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกเสียใจกับการตายของวามูซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยก็เป็นหัวหน้าที่ไม่ใช่แบบต้องการรับความจงรักภักดีจากลูกน้องเพียงอย่างเดียวแต่เขาเป็นหัวหน้าประเภทที่มีส่วนร่วมกับลูกน้องโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจซึ่งกันและกันด้วยอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นหัวหน้าลูกน้องเลยด้วยซ้ำนะแต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานกันทั้งสามคนมากกว่าและเมื่อทุกคนในทีมนะฮะไว้วางใจกันทุกคนเนี่ยก็จะทำงานหนักร่วมกันได้แล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรนั่นเองทีนี้ที่พูดมายืดยาวเนี่ยเราก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยคาสเนี่ยก็เป็นหัวหน้าที่ดีเลยนะเนี่ยแต่พอเอาไปเทียบกับบอสภาคอื่นเนี่ยก็ถือว่าเขาได้รับความนิยมค่อนข้างน้อยมากเลยนะคือน้อยกว่าวามูลูกน้องของตัวเองด้วยซ้ำแล้วก็ไม่มีใครพูดถึงความเป็นผู้นำของเขาเลยด้วยซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมสาเหตุหลักๆก็น่าจะมีสองข้อนะก็คือตอนที่เขาสู้กับลิซ่าลิซ่านั้นน่ะเขาใช้วิธีเอาตัวแทนมารับ damage แล้วก็โจมตีลิซ่าลิซ่าจากข้างหลังซึ่งไอเดียที่ดูเหมือนขี้ขลาดแบบนี้อาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีสำหรับนิตยสารโชเนนจัมป์ในยุคนั้นสักเท่าไหร่นักที่มันต้องแบบสู้กันแบบลูกผู้ชายสิสู้กันตรงๆสิแต่นี่แม่งโจมตีผู้หญิงจากข้างหลังรวมถึงอีกอย่างก็คือในแง่ความเชื่อของเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีมิติอะไรมากนักก็แค่อยากจะเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตเท่านั้นอดีตก็แทบไม่พูดถึงเลยยิ่งถ้าเกิดเอาไปเทียบกับดีโอภาคสามเนี่ยที่ถึงในแง่การควบคุมลูกน้องเนี่ยนะดีโออาจจะด้อยกว่าคาสเลยด้วยซ้ำเพราะลูกน้องของดีโอเนี่ยไม่มีใครไว้ใจอะไรกันเลยแต่ดีโอเนี่ยก็มีเสน่ห์มีแนวคิดทางศาสนาปรัชญาอะไรต่างๆแล้วพอยิ่งเอามาต่อยอดกับภาคหกภาคนิยายโน่นนี่เนี่ยก็ยิ่งทำให้มองย้อนไปแล้วเนี่ยดีโออ่ะก็ดูเป็นผู้นำที่เหนือกว่าคาสไปโดยปริยายทั้งที่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคาสเนี่ยนะเรื่องโจโจ้ก็คงไม่เดินมาถึงขนาดนี้ได้เพราะคาสเนี่ยเป็นคนสร้างหน้ากากศิลาและถ้าเกิดไม่มีหน้ากากศิลาดีโอก็คงไม่โผล่สลอนมาให้เราเห็นทุกภาคได้ขนาดนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่รายละเอียดเกี่ยวกับคาสน้อยไปหน่อยหรือเอาจริงๆนะถ้าเกิดเทียบกับวามูเนี่ยบางคนก็มองว่าด้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะวามูนั้นน่ะถึงจะตายเขาก็คงไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยในชีวิตแต่คาสนั้นน่ะถึงจะไม่ตายแต่ก็คงรู้สึกเสียใจไม่น้อยที่ต้องออกไปลอยนอกอวกาศแบบนั้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราจะเรียนรู้อะไรจากคาสได้แล้วก็ก็อย่าลืมเรื่องการสร้างความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาให้กับทีมทำงานของเราด้วยนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะทำให้องค์กรเดินไปข้างหน้าแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้แน่ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละแต่พูดให้มันดูเท่ๆไว้ก่อน